สวัสดีครับ รายการไอวิน
ทั่วไทย
ทั่วไทยนะครับน้องอีกิฟทั่วไทยนะครับ ตอนนี้คพอศรีสะเกษผมกวินนะครับ มาอยู่ที่สมุทรสาครนะครับ เรามาเจอกับผู้ประกอบการอีกรายหนึ่งที่เป็นสมาชิกคพอของสมุทรสาคร เรามาสัมภาษณ์ เรียกอาเฮียก็แล้วกันว่าอาเฮียทำอะไรที่ไหน
เฮีย
เรียก
ขาย
ชื่ออะไร
คุณ
ผลิตภัณฑ์อะไร
ครับครับเรียกคุณเจแล้วกันนะครับคุณเจครับ
เรียกคุณเจครับ
ก็สวัสดีคุณกวินเช่นเดียวกันนะครับก็ที่
ครับ
แนะนำตัวเองก่อนเด้
ผมชื่อเจครับเป็นคบสมุทรสาครรุ่น3ครับ
อ่า
ครับก็จริงๆผมประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกอาหารทะเลอาหารแปรรูปต่างๆนะครับภายใต้แบรนด์ปัจจุบันที่มีก็คือแบรนด์โกหมึก
โกหมึก
แบรนด์ฟรุตมาเนีย แล้วก็มีแบรนด์ธนาแล้วก็มีแบรนด์สามบัว แล้วก็แบรนด์อิจิโร่ครับแต่ละสินค้าก็จะมีหมวดหมู่อาหารที่แตกต่างกันนะครับ
อ่า
จริงๆดั้งเดิมคือเป็นธุรกิจที่ผมดำเนินธุรกิจสืบทอดแล้วก็ต่อเนื่องมาจากคุณพ่อครับคุณพ่อผมเนี่ยก็คือเปิดร้านอยู่ที่ถนนเยาวราชตลาดเก่า
อ่าครับ อ่าอ่าครับ
ครับมีมาตั้งแต่ปี 2515
515โอ
ใช่ครับ
้
ชื่อร้านดั้งเดิมก็คือหาดเซ็งขวดแล้วก็ตั้งแต่ก่อนผมเกิดนะครับ
ครับ
จะได้รู้อายุไปด้วยเนาะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ <laughs> พอดีก็
อ่า
มาขยายกิจการมาอยู่สมุทรสาครเนี่ยเป็นคนเลยมาย้ายมาเป็นคนสมุทรสาครเนี่ยตั้งแต่ปี 2541 ครับ
41ครับ
ครับก็จนปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่นี่22 ปีครับ
22ปี
ครับธุรกิจของเราก็ทำทั้งพวกอาหารทะเลแปรรูปนะครับแล้วก็พวกกิจเกี่ยวกับผลไม้แปรรูปนะครับ
อ่า
รวมไปถึง เป็นห้องเย็นนะเราก็รับซื้อสินค้าวัตถุดิบเกษตรต่างๆด้วยครับนำเข้าสินค้าก็หลายอย่างครับ
ครับ อยู่ที่แหล่งเลย อยู่ที่แหล่งสมุทรสาครนี่แหล่งเลยอาหารทะเลเพราะฉะนั้นสดแน่นอนคุณภาพเยี่ยมแน่นอนขึ้นแบบจากอ่าวมาเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ อย่างนี้
อ่า
อีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาคนอีสานพอมีทะเลก็ซื้อได้อ่า
ใช่ถ้าศรีสะเกษอยากจะเชื่อมโยงหรืออยากจะมีอะไรมาขายผม อย่างศรีสะเกษเนี่ยสมมติมีปลูกอะไรนะ
อ่า ข้าว
ทุเรียนภูเขาไฟ
ข้าวมีทุเรียน
ข้าวนี่ไม่ได้ซื้อ <laughs> แต่ว่าสมมติมีทั้งถั่ว
มีทุเรียนภูเขาไฟ
ตอนนี้ที่ผมซื้อก็มีถั่วมะตูมแห้งกระเจี๊ยบแห้งที่มีคนทำเนาะหรือมีลูก
อ่า อ่า
ลูกกระวานลูกอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ
พวกสมุนไพร
ติดต่อมาได้
เออ ได้ครับ
ติดต่อมาที่นี่โรงงานที่นี่ได้
ติดต่อที่ไหนอ่ะ
ติดต่อติดต่อที่คุณ
กวินก็ได้ครับ
เอาวิ
คุณกวินก่อนเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้น ที่อยู่ของโรงงานให้เบอร์โทรให้นะครับอ่าโอเคได้
ครับครับครับโอเค ได้เดี๋ยววันนี้เราก็ทยอยพาเดินดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ โอเค
ขั้นแรกก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูทั้งคลังสินค้านะครับ
คลังสินค้า
โอเคแล้วก็ไปดูลายผ่านห้องกระจกกัน
โอเคครับไปดูไลน์ผลิตกันโอเคครับ
นะครับโอเค ครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายผลิตที่เกี่ยวข้องกับ
นี่ครับนี่ครับ
ซีฟู้ดอย่างเดียวเลย
ซีฟู้ด
ซึ่งอันนี้เป็นลายปลาหมึก
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ซึ่งจะเป็นลายเกี่ยวกับปลาหมึกครับก็คืออันนี้เป็นลายที่ผมเป็น ส่งออกต่างประเทศนะครับ
ครับ
ครับก็จะทำเกี่ยวกับพวก
อันนี้อยู่ในห้องปลอดเชื้อใช่ไหม
ห้องที่เราควบคุมทั้งอุณหภูมิและความชื้นด้วย
ครับ
ครับก็เป็นห้องที่เราจะต้องมีการตรวจสุขลักษณะของพนักงานก่อนเข้า
อือฮึ
ลายทุกคนครับเราก็พยายามจะเน้นเรื่องของความสะอาดที่สุดครับ
แล้วก็ อันนี้ที่ทำอยู่นี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นตัวปลาหมึกฮะอันนี้เป็นลายพนักงานกำลังเสียบไม้เพราะว่าเรากำลังทำตัวที่เราจะส่งออกไปต่างประเทศครับ ครับเดี๋ยวมันจะต้องไปทำย่างแล้วก็ปรุงรสอีก
ไม่
ที่เราส่งไปนี่ประเทศไหนเป็นหลัก
ที ตอนนี้ที่เราส่งก็จะมีทั้ง หลายประเทศเลยฮะทั้งอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นเกาหลีจีนรวมไปถึงอาเซียนแล้วก็รวมแขก
ๆอ่า อ๋อ ยุโรปอเมริกาอาเซียน
ครับตะวันออกกลาง
อ๋อทั่วโลกแล้วฮะทั่วโลกแล้ว
ยังฮะทั่วโลกยังไม่มีฮะยังไม่มีแอฟริกาแล้วก็ยังไม่มียุโรปอีกหลายๆประเทศครับ
รัสเซียยังไม่ไป
รัสเซียมีเคยไปผมมีประสบการณ์ชีวิตที่เจ็บช้ำมานิดหน่อย
อ่า
ผมเคยไปตามหนี้ที่รัสเซียด้วยนะ
โอ้ นี่ครับ
จริงๆ
ตามที่ที่อาเซียนะครับขายต่างชาติก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ไม่ใช่ง่ายครับ
อ่า แต่ทุกอย่างต้องลองทุกอย่างต้องลองใช่ไหมครับนะ
ฮัลโหล เดี๋ยวว่า
อ่า ครับ เชิญครับเชิญครับ
ฉันอยู่บอกให้มายืนดักรอฉันตรงหน้า S0 S0 มายืนดักรอเดี๋ยวฉันรอเซ็นให้ตรงนั้นโอเค
ครับ
โอเคโอเค ใช่ครับเอ้ย
นี่คือส่วน
อันนี้ก็คือปกติเราจะมีลายก็คือ เราผมตอนนี้แพ็คสินค้าที่เป็นแบบ50กรัม100กรัมแล้วก็ส่งซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศนะครับ ผมก็จะแพ็คโดยระบบ
อืมครับ
auto แล้วก็คือข้างบนจะเป็นหัวชั่งอัตโนมัติชั่งเสร็จมันจะใส่ถุงเสร็จปุ๊บมันจะผ่านเครื่องเช็ค metal weight แล้วก็ เช็คทั้งไอ้อะไรนะ metal detector คือเช็คพวกมีโลหะไหมแล้วก็เช็คน้ำหนักถูกต้องครับ
อ่า ความสะอาดต่างๆครับ
ส่วนลายห้องข้างในนั้นจะเป็นห้องปลอดเชื้อที่สะอาดที่สุดห้องตรงกลางเนี่ยเป็นห้องที่พอผ่านจากห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องเครื่องย่างครับ
การปนเปื้อน ครับ
ถ้าสอดูเนี่ยห้องนี้จะเป็นพวกตู้อบกับเครื่องย่างอยู่ห้องโน้นแล้วมันก็จะผ่านสายพานมาออกห้องนี้
อ่า
ห้องนี้ก็จะเอาน้องพนักงานจะมาคัดพวกสิ่งสกปรกออกแล้วก็จะบรรจุใส่ถุงเนี่ยครับ
อืม
ครับ
สะอาดแน่นอนครับของที่นี่มาตรฐานมาตรฐาน
ครับ ครับ
อ่า
นี่อย่างน้ำฟักเนี่ยฮะถ้าจะเข้าลายผลิตผมนี่เป็นพนักงานผลิตไม่ได้นะ
ทำไมครับ
เพราะว่ามีหนวดกับเคราเนี่ยครับ
อ๋อ อ่า
อย่าลืมนะอย่าลืมตรงช่วงนี้ต้องมีอยู่ด้วยนะ
อ่าได้ครับ
ผมกำลังพูดถึงน้ำฟักนะ
ไม่ตัดเยอะ สรุปว่าชมหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ชมครับชม
<laughs> ชมนานะครับขนาดพวกเราเองยังเข้าไปในห้องไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเพราะความสะอาด
เล่นมุก อ๋อ เขาไม่ให้เข้าครับ
ครับโอเคครับ ครับ
เดี๋ยวแล้วก็จะพาไปดูลายที่เป็น ห้องเย็น
ห้องเย็น
ใหม่ที่ผม
ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นครับก็คือเพิ่งลงทุนไป
ครับ
30
ยังจ่ายหนี้ไม่หมด
อ่า
ลงทุนไป
100
หลักร้อย
300
ไม่ถึงครับ เดี๋ยวไปครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนครับ
ตอนนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นคลังสินค้าห้องเย็นใหม่ครับก็คือฝั่งนี้เราเพิ่งสร้างเสร็จได้ประมาณสัก
ครับ
2-3 ปีครับ
อ่า
ครับก็ฝั่งนี้ก็เราลงทุนไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังจ่ายหนี้แบงค์ไม่หมดนะฮะ
ครับ
ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการกู้เงินก็มาปรึกษาได้นิดนึงครับ
อ่านิดนึงนะครับ
โอเคแต่ว่าไม่ได้มีให้กู้นะครับ
อ่ารีบพูดดักเลยครับ
อุ้ย
คือข้างในนี้ครับก็คือจะเป็นห้องเย็นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ
ได้
ครับ
เหมือนมันเลย
ครับ
ครับ ก็พูดถึงปลาหมึกนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันเราก็จะมีลูกค้าอยู่ที่หลายจังหวัดในภาคอีสานเช่นเดียวกัน
เทียบกับมือนะครับ
ฮะไซส์นี้ก็จะเรียกว่าประมาณไซส์ A4 นะฮะแต่ถ้าที่อุบลศรีสะเกษชอบเนี่ยคือไซส์
ครับ
A5 กับ A6 ครับ
อ่า
ลูกค้ามีลูกค้าอยู่ที่ตลาดวาริน
ครับอ่า
ฮะก็ประมาณนี้ฮะ
แล้ว
ครับ
แล้วของคุณทำแบบเวียดนามเหรอครับที่ว่าใช้ขาดึงดึงดึงอะไร
อันนี้เหรอฮะยิ่งกว่าเวียดนามครับ
อ่า
อันนี้แบบของประเทศตีมอร์เลยเนี่ย
อ่า
เอาขนาดนั้นไหมเนี่ย
เออ โอเคครับ
ครับ
เราเข้ามาดูข้างในกันกระบวนการผลิต
โอ้โหหอมมากเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้เป็นกระบวนการ QC ครับก็คือน้องจะต้องตรวจสอบเช็คเรื่องของไซส์วัตถุดิบแล้วก็ขนาดต่าง
อันนี้ QC ก่อนที่เราจะส่งออกคือตรงนี้เป็นช่องที่เราจะ
ๆใช่ครับ
เห็นไหมครับมันโหลด
โหลดโหลดโหลด
โหลดขึ้นลงครับใช่ครับ
สินค้ารถรออยู่นี่แล้วใช่ไหมครับอันนี้เราก็ต้องมาแกะเช็คอีก
ใช่ครับเดี๋ยวผม ใช่ครับผมจะพาเข้าไปดูในห้องเย็น
โอ้
ครับเชิญครับ
เย็นเจี๊ยบเลยครับ
ในนี้อุณหภูมิประมาณ15องศา
ยังไม่ถึง
15
ครับเดี๋ยวห้องถัดไปห้องนั้นจะ0องศา
อ่า
และอีกห้องนึงถัดไปก็จะ -20 ครับ
-20
อ๋อ
เราทำอย่างนี้ก็เพื่อ save energy นะครับ
อ่า
save พลังงาน
เฮ้ยประตูปิดแล้วฮะ
ประตูมันปิด
อ้าวเราจะออกได้ไหมครับ
ออกไม่ได้แล้ว
auto ครับไม่เป็นไร
ออกไม่ได้แล้ว
ขอโทษครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในเลยครับข้างในอาจจะเย็นนิดนึงนะ
อ่า
ตอนนี้ห้องนี้0องศา
0 องศานะครับ0 องศา
เอามาเลยนะ
พูดดังๆหน่อยนะ
ครับ0 องศาโอ้ยหนาว
ตอนนี้ห้องถัดไป
โอ้โห
โอ้ยสั่น
ตอนนี้น่าจะ-20อยู่
-20นะครับ
เชิญเนาะ
เดี๋ยวขยายดูก่อน
นะเข้าไปดูนี้มีจอดิจิตอลใกล้ๆ
โอ้
-20ครับ โอ้เย็นเจี๊ยบโอ้
อ๋อตอนนี้ข้างใน-17ครับ
ย -17
-17
มองไม่เห็นแล้ว
สติกเกอร์มันบังนิดหนึ่ง -17 เราเป็นระบบ
เออกูหนาวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
Mobile Racking System ครับก็คือเป็นระบบที่น้อยก้อยเปิดนิดนึงได้ปะ ก็คือมันเป็นระบบที่เราสามารถจัดเก็บสินค้า
ผมสั่นอยู่ครับ
ด้วยพื้นที่เนี่ยใช้ได้สูงสุดถึง 85% ของพื้นที่
ดูครับสูงสูงนู่น
โอ้
เอาละครับโชว์แล้วครับ
โอ้อันไหนเคลื่อนอันไหนเคลื่อนน่ะนี่เคลื่อนละเคลื่อนละเคลื่อน
ถือว่าใช้พื้นที่คุ้มมากเลย
ครับใช่ใช่ใช่
ละเคลื่อนละ เคลื่อนละเคลื่อนละเคลื่อนละ อ่า
ระบบไฟเราก็ auto ด้วยนะถ้าเราต้องการเปิดแถวไหนแถวนั้นก็จะเปิดเฉพาะแถวนั้น
auto โอ้โห
โอ้นะยาวมากเลย
ยาวมากเลยเหรอ โอ้โห โอ้โอ้นี่ไม่ใช่อะไรนะ
น้าอย่าสั่นนะผมสั่น
กูหนาว
เรียกว่าใช้เทคโนโลยี
แล้วคนนี้ทำไมไม่สั่นเลยอ่ะ
ครับ
โอ
โอ้
้
อันนี้พูดอันนี้หัวหน้าแผนกคลังนี้เลยครับน้องก้อยครับ
โอ้ยผมสั่น อ่า โอเคครับเราออกไปก่อนนะครับ โอ้ย
น้องเขาไม่ต้องใส่เสื้อหนาวคิดดูดิ
โอ้
ครับ
ย
โอ้
เดี๋ยว
โอ้ หนาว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 
โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
โอ้โหแว่นมัวเลยออกมา
แว่นมัวเลย
ครับ
ก็
โอ้โห อากาศร้อนมาหน้าร้อนมานี่สบายที่สุดเลย
ครับ
โอ้
ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน
automatic
ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนที่ลักษณะคล้ายกันเลยครับ
อย่างนี้เขาเรียกระบบปิดใช่ไหม
อย่างนี้เขาเรียกระบบปิดทั้งหมด
ใช่
เราทำเพื่ออะไรฮะเราได้ระบบทั้ง GMP HACCP ทั้งต่างๆเนี่ย ISO เพราะว่าระบบเราเป็นระบบปิดเรามีการควบคุมทั้ง1อุณหภูมิคุณภาพของสินค้าความสะอาดถูกสุขลักษณะของโรงงานครับ
เพราะเราเป็นโรงงานอาหารด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับความเชื่อมั่นในโรงงานอาหารก็ต้องสำคัญ
โอ้โห
โซนนั้นจะเป็นโซนที่ผมเก็บพวกฟองเต้าหู้ฮะเราขาย
เนี่ยจริงๆต้องใส่เสื้อหนาวประมาณเนี้ย
เดี๋ยวช่วงกินเจใครจะสั่งฟองเต้าหู้โทรมาหาได้เลยนะ
โทรหาใครกัน
โทรมาหาผมก็ได้
โทรหาน้าก็ได้
โทรหาน้าดิ
ดูชุดครับดูชุดครับดูชุด
อันนี้สร้างซ่อมบำรุงเขาเพิ่งไปตรวจคอยเย็นอุณหภูมิต่างๆครับ
ดูชุดนะครับเนี่ย
ต้องใส่ประมาณนี้พวกเราอยู่กันไม่ไหวเมื่อกี้เข้าได้แป๊บเดียว
ประเทศมีหิมะเลยนะ ประเทศมีหิมะเลยนะ
เชิญครับเชิญครับ
ไปเลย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 
ห้องก็จะลักษณะคล้ายๆกันแต่ห้องนี้จะเป็นห้องจ่ายสินค้าที่เป็น finish good ที่เป็นส่งเข้าห้างตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ modern trade ต่างๆสินค้าเราเนี่ยถ้ามาดูฮะมันจะเป็น
อันนี้ขายอะไรบ้างครับ
ฟรุตมาเนี่ย
ฟรุตมาเนียครับ ก็จะมีตั้งแต่ แครนเบอรี่อบแห้ง
อ่า
ครับ อันนี้อินทผลัมธรรมชาติครับ
อ่า
ก็ มีอะไรอีกอ่ะ
ตรงนู้นผมเห็นมีอะไร
อ๋อพวกนั้นจะเป็นเกาลัดครับ
อ๋อ เกาลัดครับ
ก็จะมี โกหมึกครับโกหมึก
โกหมึกนี่อร่อยมาก
โกหมึกเนี่ยปลาหมึกครับ ปลาหมึกครับปลาหมึก
ปลาหมึก
รสเผ็ด
มีหลายรถครับรถเบนซ์รถ BM
วอลโว่ <laughs> โอ้โหผมไม่นึกเลยว่าเสี่ยเจผมจะเล่นมุกอย่างนี้
เล่นมุกฝึก
เพราะเราเข้ามาดูกันข้างในแบบ exclusive นะครับ real ๆเลยครับอันนี้ไม่มีตัดนะครับ
ใช่ไม่ยังไม่มีตัดเลยเหรอวันหลังต้องไปตัดหน่อย
เอาไว้ตัด น่าจะไม่ต้องตัดปล่อยเต็มเลยครับ ให้ดูจริงๆว่าความสะอาดความมีมาตรฐาน
โอ้ เฮ้ยออกเถอะกูหนาวกูไม่ไหวแล้ว
เอาด้านนี้ก็ได้มา
<coughs> โอ้เย็นปอด เริ่มไอแล้ว
ไม่ นะถ้ามันเย็นมันจะเจ็บ
มันจะไอ แล้วนี่อะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นพวกถั่วลิสงฮะถั่วลิสงครับ
รับซื้อ
ก็มีอะไรให้ซื้อ
เกษตรกรทาง
ภาคอีสานก็รับ
อีสานบ้านเฮา
ครับครับครับ
มาขายได้
มีถ้าศรีสะเกษ
ครับ
มีปลาทะเลก็รับซื้อครับ
เดี๋ยวให้
มีถั่วมีเม็ดมะม่วง
นี่คออสมุทรสาครเป็นอย่างนี้เกือบทุกคน
มี รับซื้อหมดครับ ที่
สินค้าเกษตร
เด็กเก่าของวินรับซื้อไหม
เด็กรับครับ
นะตัดอันนี้ตัด
รับเอ้าเด็กก็คือพนักงานเก่าใช่ไหมครับพนักงาน
เออ คุณ
ของไซต์ก่อสร้างใช่ไหมครับผมก็รับครับไม่ได้มาช่วยงานก่อสร้างที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้นะครับวันนี้นะครับเราได้ไปดู
วันนี้
กระบวนการผลิตนะครับอาหารของที่นี่ เป็นระบบปิดใช่ไหมครับ
ครับ
ที่มีมาตรฐานได้รับการส่งออกไปทั้งอเมริกายุโรปญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้เฮียเจเนาะฝากอะไรกับคพอศรีสะเกษหรือท่านผู้ชมหรือคนไทยที่อยากจะอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์หลังจากที่เราเห็นสินค้าดีมีคุณภาพได้เข้ามาชมแบบ
หลายประเทศครับครับ ครับ ครับ
Exclusive เลยนะครับเนี่ย
ครับ
ฝากหน่อยครับ
ก็พอดีทางคุณกวินเนี่ยมาเยี่ยมเยียนอย่างด่วนทันควันโดยการเชิญจากน้าฟักเนี่ยทั้งผมเนี่ย
ครับ แบบไม่ได้ตั้งตัว
ในฐานะ
<laughs>
คพสมุทรสาครนะฮะเพื่อนกันก็
ครับ
ยินดีครับที่จะเข้ามาแบ่งปัน ข้อมูลกันแล้วก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันรวมไปถึงถ้าหากใครสนใจในสินค้าของทางบริษัทผมหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ตอนนี้เราก็มีขายทั้งในออนไลน์คือใน Shopee ใน Lazada ฮะชื่อ Tip Shop TIF Shop นะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ หรือถ้ายังหาไม่เจอก็โทรหาน้าฟักครับ โทรหาน้าฟักทั่วราชอาณาจักรครับ
อ่า อ่า
รับว่าความทั่วราชอาณาจักร
<laughs> ครับ
ก็คือคปอเราเป็นเพื่อนกัน
แล้วเดี๋ยวมี นอกจากใน
ครับ
อันนี้เราไปดูใน Facebook มีไหมครับมีชื่อว่าอะไร
Facebook มีฮะ Facebook เราก็จะมีทั้งแบรนด์เราเองชื่อโกหมึก
โกหมึก
GOMUC หรือไม่ก็เป็น
ครับ
Facebook ในเพจ Fruit Mania ก็ได้ฮะ
พุทธมัน เนี่ย
Fruit Mania เราเนี่ยก็จะมีขายทั้งตามในทั้งเซเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
อ๋อ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ในจิฟฟี่นะครับ ถ้าในศรีสะเกษก็น่าจะมีทั้งในผมไม่ทราบมีท็อปส์มีบิ๊กซี
ครับ
มีเทสโก้นะครับ พวกนี้เราก็จะมีครับ
ใครอยากจะมาซื้อโดยตรงมาดีลโดยตรงก็มาคุยกับทาง
ครับครับ
อาเฮียแกได้นะครับมีฝ่ายเซลล์มีอะไรดูแลทั่วประเทศมีรถส่งใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ไอ้เฮียเจก็รับซื้อด้วย
นะเฮียเจก็รับซื้อด้วยเนาะ
ถ้าศรีสะเกษมีอะไรที่เราสามารถที่จะร่วมมือกันได้ก็
อ่า
สามารถที่จะมาพูดคุยได้ฮะ
เช่นอะไรบ้างครับทัวร์
จริงๆปัจจุบันก็คือถั่วลิสงที่เรามีซื้อแล้วก็มีพวก มะตูมแห้งกระเจี๊ยบแห้ง
มะตูมแห้ง กระเจี๊ยบ
ครับแล้วก็จะมีทั้งถั่วลิสงนะครับมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ่า อ่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยศรีเกตมีฮะอันเนี้ย
ครับ ศรีสะเกษมีไหมครับ
มี
โอเค
ก็มาลองดูได้
แต่ทุเรียนเนี่ยรับซื้อฮะรับซื้อมากินครับ
รับซื้อมากินอันนั้นเดี๋ยวส่งให้กินครับ
<laughs> รับซื้อมากินครับ
เดี๋ยว
โอเค
พูดแล้วนะว่าส่งมาให้กินพูดเองนะ
ครับ พูดเองครับพูดเอง
เป็นคนต้องรักษาคำพูดนะ
ครับโอเคครับ
เพราะ
เนี่ยเอาลงก่อน <laughs>
เราอยู่พันท้ายนี่เรารักษากฎระเบียบ
ครับ
เพราะเราคนพันท้าย
ระเบียบ เฮ้ยกฎระเบียบอะไรเนี่ยอยู่พันท้ายมาได้ยังไม่รู้เลย
เอาคอนท้าย เอาแล้วซัดกันเองแล้ว
พันท้าย
ต้องไหว้
โอเคครับเดี๋ยวเราปิดก่อนครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้
ต้องพาไปไหว้
อ๋อ
ปิด
ศาลพันท้าย
ต้องพาไปไหว้
โอเคครับ
นรสิงห์
บ๊ายบายครับ
พันท้ายนรสิงห์คือเป็นคนรักษากฎไง
อ๋อใช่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 ลืมไปลืมไป
โอ
แหม
เออ
เคนะครับถ้างั้นเราขอปิด
นึกว่าจะช่วยคุณกวินซะหน่อย
ขอ
โอเคครับ
จากท่านผู้ชมไปตอนนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับครับขอบคุณมากครับ โอ้โห
อาจจะ
เอาครับตอนนี้เรามาอยู่ในห้องประชุมนะครับมา test นะครับ
ไอ้หมุนช้าๆหมุนช้าๆหมุนเร็วแล้วปวดหัว
ครับ
อ๋อครับ อ่า ตอนนี้เรามา test
ตัวนี้ขายดีอ่ะ
กันแล้วครับ
ครับ
เป็นไงครับอันนี้
อันนี้คือปลาหมึกอบกรอบครับ
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ครับ
อ่า
ครับก็เป็น
กรอบจริงนะครับกรอบจริง
สินค้า ขายดีครับแล้วก็คุณภาพสูง
กรอบ อ่า คุณภาพ สูง
shelf life เรา1ปีได้แน่นอนครับโดยที่ยังกรอบนะครับแล้วก็เรามีเทคนิคในการทำของเราเองโดยเฉพาะครับ
อ่า กรอบ มีสูตรโดยเฉพาะสูตรลับ
แล้วก็ปลาหมึกก็เป็นปลาหมึกในวัตถุดิบของเราเอง
อ่า
เรามีตัวเราบริษัทเราเองครับมีปลาหมึกตั้งแต่ไซส์1นิ้วยันถึง14นิ้วเลย
1 นิ้วถึง14 นิ้ว
ใครอยากได้แบบกี่นิ้วโทรมาแจ้งมาหาได้เลยครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับถามคนกินก่อนครับเป็นยังไงครับ
ตัวนี้ ก็บอกตัวนี้ขายดี
อ่า
ตัวนี้หมึกกรอบนี่ขายดี
อ่า
ไอ้นี่วาซาบิ
วาซาบิ
วาซาบิก็ขายดีมาก
ครับ
อร่อยมากผมชอบมากเลย
แล้วที่กินตัวนี้ไปครับ taste เป็นไงบ้างครับกรอบไหมครับกรอบจริงไหมครับ
กรอบกรอบกรอบเผ็ด
เผ็ด
โอ้โหแซ่บ
แซ่บ ฟังเสียงหน่อยครับฟังเสียงหน่อยครับกินหน่อยครับกินหน่อยครับ ไม่ใช่ครับกินกินครับไม่ได้ดังกรอบครับ
โอ้โห อ๋อให้ดังกรอบเหรอ
ครับ
กรอบ
อ๋อ อ่า
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับยืนยันถึงความอร่อยนะครับ
เนี่ย
อ่า ครับ
ขายดีขายดีทุกตัวเลย
อันนี้ซื้อได้ที่ไหนครับเฮียส่วนใหญ่
ก็ ซื้อได้ครับตอนนี้ก็ในตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
เซเว่นมีไหมฮะ
เซเว่นเราไม่มีตัวนี้เซเว่นจะมีอีกตัวฮะ
เซเว่นมีตัวไหนครับ
สงสัยไม่ได้ใส่มา
เดี๋ยวมาไลฟ์สดอยู่
อ่า
เซเว่นไม่ได้มีอีกตัวเป็นปลาหมึกบดย่างก็คือเป็นปลาหมึก
มีตัวหนึ่ง ปลาหมึกบดย่าง
ก็คือเหมือนคิดว่ารถเข็นปิ้งปิ้งเนี่ย
จะเหนียวเหนียวหน่อยใช่ไหมตัวนั้น
รถเข็นปิ้งปิ้งแล้วก็ย่างเลยเป็นรส
อ่าอ่า อ่า
original ยังไม่ได้ปรุงรสครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตัวโกหมึกหมึกหยองกับหมึกกรอบเนี่ยตอนนี้เรามีขายทั้งในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซี
เนี่ยถ้าอยากกินทำไงครับ ในท็อป บิ๊กซี
ครับเทสโก้
เทสโก้นะครับเนี่ย
นะครับ รวมไปถึงทั้งในเรื่องของ
ครับ
จิฟฟี่นะครับ
ทิฟฟี่
แม็กซ์แวลูครับ
แม็กซ์แวลูนะครับ
ถูกต้องครับ
หรือใครอยากเอาไปขายต่อร้านค้าในศรีเกตห้างในศรีสะเกษห้างท้องถิ่นก็ได้
ครับครับได้ครับยินดีเช่นเดียวกันครับสามารถติดต่อมาได้เลยครับ
ทั่วไทย ติดต่อมาได้นะ
เพราะเราจะมีน้องที่ดูแลรับผิดชอบเขตภาคอีสาน
โอเคได้ครับโอเคครับขอบคุณนะ
ครับ
อย่าเพิ่ง
ครับครับว่าไงครับนะ
ตัวนี้ขายดี
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ขายดีตัวนี้ขายดี
ตัวนี้ขายดีวาซาบิ
ตัวนี้ขายดี
ตัวนี้ขายดี ครับ
แต่ไม่เคยได้เงินเพื่อนเลย
แล้วครับ
เพราะเพื่อนมันกินฟรีตลอด
<laughs> อันนี้จากใจใช่ไหมครับเจ้าของโรงงานหัวเราะกากเลยครับเนี่ยดูยิ้มเลย
ก็คือ
ครับ
ขายดีไงขายดีแล้วเพื่อนๆมากินฟรีตลอด
อ่า อ๋อนี่คือความในใจใช่ไหมครับโอเคครับปิดกล้องปิดกล้อง
เพราะ ถ้าเป็นน้ำฟักให้กินฟรีตลอดปีครับ
ถ้าเป็นฟัง ตลอดปีนะครับตลอดปี
อ้าว
บันทึกแล้วนะครับ
ตลอดปี2019ครับ
2019แสดงว่าวันนี้ต้องจ่ายเงินแล้วครับเนี่ย
วันนี้ใครเป็นคนฉีกซอง
ไม่ใช่ผมนะครับ
อ้าวก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน
หาคนรับผิดชอบครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ